สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมเอ่ย คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องสุริยุปราคาไปครับ ถ้าน้องๆจำไม่ได้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรไว้บ้าง น้องๆสามารถกดที่ปุ่มทบทวนได้นะครับ น้องๆครับ หลังจากคราวที่แล้วน้องๆไปเยี่ยมเจมที่บ้านมา และได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องสุริยุปราคา วันนี้ก็ยังเป็นการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกอีกเช่นเคยครับ และการโคจรรอบโลกนั้น ก็เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ คือ ข้างขึ้นข้างแรม สุริยุปราคา และในวันนี้เราไปเรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งบนท้องฟ้าของเรา นั่นก็คือการเกิดจันทรุปราคานั่นเองครับ โดยปกติแล้วดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราสามารถมองเห็นแสงดวงจันทร์ได้ในเวลากลางคืนนั้น ก็เพราะว่าแสงของดวงอาทิตย์ส่องไปยังดวงจันทร์แล้วแสงนั้นสะท้อนกลับมายังโลกทำให้เราสามารถมองเห็นแสงของดวงจันทร์ สาเหตุที่เราไม่ค่อยมองเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางวันได้ ก็เพราะว่าในเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์สว่างมาก การเกิดจันทรุปราคาหรือเรียกอีกชื่อว่าจันทรคราสจะเกิดขึ้นในวันเพ็ญ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกด้านที่เป็นกลางคืนนั้นมองเห็นจันทรุปราคาในลักษณะรูปแบบต่างๆ ซึ่งลักษณะต่างๆของปรากฏการณ์จันทรุปราคาที่คนบนซีกโลกในเวลากลางคืนมองเห็นนั้นคือดวงจันทร์โคจรผ่านเงาของโลกนั่นเอง โดยประเภทของจันทรุปราคานั้นเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ครับ จันทรุปราคาเงามัวเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวของโลก จันทรุปราคาลักษณะนี้จะสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากความสว่างของดวงจันทร์จะลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จันทรุปราคาบางส่วนเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกเพียงบางส่วน จึงทำให้เห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง และบางส่วนมีสีอิฐ ขณะเดียวกันจะเห็นเงาของโลกเป็นขอบโค้งอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลก บางครั้งจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดง หรือที่เรียกว่าพระจันทร์สีเลือด การที่เรามองเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงมีสีดังสีเลือดก็เนื่องมาจาก โลกมีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่ เมื่อเงาดำของโลกทอดไปทับดวงจันทร์ บรรยากาศบางส่วนที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จะสะท้อนแสงไปยังเงาดำนั้นบ้าง จึงทำให้เกิดแสงสลัวสลัวปรากฏขึ้น เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูนะครับ จากภาพนี้แสดงให้เห็นถึงลักษณะเงาของโลกที่มีสองส่วน คือ เงามืดและเงามัว พร้อมกับแสดงให้เห็นการโคจรของดวงจันทร์ผ่านเงาของโลก เราจะมาดูลักษณะของดวงจันทร์แต่ละภาพกันนะครับ จุดที่หนึ่ง ดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามัวของโลก จุดที่สอง เริ่มจันทรุปราคาบางส่วน จุดที่สาม เริ่มจันทรุปราคาแบบเต็มดวง จุดที่สี่ จันทรุปราคาเต็มดวง จุดที่ห้า สิ้นสุดจันทรุปราคาเต็มดวง จุดที่หก สิ้นสุดจันทรุปราคาบางส่วน และจุดที่เจ็ด ดวงจันทร์พ้นจากเงามัวของโลก จากภาพจะสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ครับ ปัจจัยในการเกิดจันทรุปราคา จันทรุปราคาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เนื่องจากระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และระนาบการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกทำมุมกัน ห้า องศาในการเกิดจันทรุปราคา ดวงจันทร์จะต้องอยู่บริเวณจุดตัดของระนาบวงโคจรทั้งสอง และต้องอยู่ใกล้จุดตัดนั้นมาก จึงจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงหรือจันทรุปราคาบางส่วนได้ ระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์มีผลต่อความเข้มของจันทรุปราคาด้วย นอกจากนี้หากดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ห่างจากโลกมากที่สุด จะทำให้ระยะเวลาในการเกิดจันทรุปราคานานขึ้น ด้วยเหตุผลสองประการคือ หนึ่ง ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากโลกทำให้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ สอง ดวงจันทร์ที่มองเห็นจากโลกจะมีขนาดเล็ก จะเคลื่อนที่ผ่านเงาของโลกไปทีละน้อยทำให้อยู่ในเงามืดนานขึ้น ผลกระทบจากการเกิดจันทรุปราคานั้นไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เพราะเนื่องจากเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ความเชื่อของคนในสมัยก่อนมีความเชื่อว่าการเกิดจันทรุปราคาหรือที่เรียกกันว่าราหูอมจันทร์จะนำซึ่งความหายนะและภัยพิบัติมาสู่โลก และคนจีนกับคนไทยจึงมีวิธีแก้เคล็ดคล้ายๆกัน เช่น การส่งเสียงโห่ร้อง ขับไล่ จุดประทัด ตีกระทะ ตีกะลา เอาไม้ตำน้ำพริกไปตีต้นไม้ เป็นต้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ น้องๆคงได้ความรู้เกี่ยวกับจันทรุปราคามากมายเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากิจกรรมสนุกๆแล้วเหรอครับ น้องๆกดที่ปุ่มกิจกรรมเพื่อทำกิจกรรมได้เลยครับ หลังจากที่วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องจันทรุปราคามาพอสมควร น้องๆพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้ายังจำกันไม่ได้ เราจะมาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับน้องๆ การเกิดจันทรุปราคา หรือเรียกอีกชื่อว่าจันทรคราสจะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก แล้วโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกด้านที่เป็นกลางคืนนั้น มองเห็นจันทรุปราคาในลักษณะรูปแบบต่างๆ ลักษณะต่างๆของจันทรุปราคาแบ่งออกเป็นประเภทสามประเภทดังนี้ จันทรุปราคาเงามัวเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวของโลก จันทรุปราคาลักษณะนี้จะสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากความสว่างของดวงจันทร์จะลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จันทรุปราคาบางส่วนเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกเพียงบางส่วน จึงทำให้เห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง และบางส่วนมีสีอิฐขณะเดียวกัน จะเห็นเงาของโลกเป็นขอบโค้งอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลกทั้งดวง ปัจจัยในการเกิดจันทรุปราคา การเกิดจันทรุปราคา ดวงจันทร์จะต้องอยู่บริเวณจุดตัดของระนาบวงโคจรทั้งสอง และต้องอยู่ใกล้จุดตัดนั้นมาก จึงจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงหรือจันทรุปราคาบางส่วนได้ ผลกระทบจากการเกิดจันทรุปราคานั้นไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เพราะเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน การเกิดจันทรุปราคาเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกแล้วโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงจันทร์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกได้ตกกระทบไปที่ดวงจันทร์ ทำให้คนที่อยู่ซีกโลกเวลากลางคืนมองเห็นดวงจันทร์ในลักษณะต่างๆ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ในสมัยโบราณมีการเรียกจันทรุปราคาว่าราหูอมจันทร์ และมีความเชื่อว่าการเกิดปรากฏการณ์จะนำความหายนะมาสู่โลก จึงได้มีการแก้เคล็ดโดยการส่งเสียงโห่ร้อง เคาะหรือตี ภาชนะอุปกรณ์ต่างๆให้เกิดเสียงดัง เป็นต้น การโคจรรอบโลกของดวงจันทร์ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆมากมาย ดังนี้ จันทรุปราคา สุริยุปราคา น้ำขึ้น น้ำลง ข้างขึ้น ข้างแรม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลกครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วเหรอครับ บ๊ายบาย